สวัสดีครับ พบกันวันนี้นะครับ ช่องพระเครื่องบ้าน Mechok นะครับ จะมาแกะรีวิวนะเหรียญเหนือดวงหลวงปู่จื่อพันธมุตโตวัดเขาตะเงาะอุดมพรนะครับ ปี 2567 รายการจองที่ 2 เนื้อเงินหน้ากากทองคำลงยาสีแดงสร้าง 29 เหรียญก็เสกไปเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมานะครับ เหนือดวงหลวงปู่จื่อก็ร้อนแรงมากๆนะครับ รายการนี้โอ้โหลองจากทองคำนะครับลองจากทองคำสวัสดีทุกท่านนะครับ พบกับช่องพระเครื่องบ้าน Mechok นะครับ รีวิวนะครับ วันนี้รีวิวเลย มาดูกันมาดูกันซีลเดิมยังไม่แกะนะครับ ยังไม่แกะซีลก็จะมาแบบนี้นะครับเขาก็จะมีสติกเกอร์คาดมา แล้วก็ซีลมาแบบนี้ เดี๋ยวแกะกันเลยนะครับ ก็พระมาถึงได้ 2 วันแล้วแหละ แต่ว่ายังไม่ได้แกะนะ เมื่อวานรีวิวเงินยาแดงไป นี่แกะมาแล้วนะครับ กล่องผ้าไหมอย่างดีเลย เดี๋ยวก็ค่อยๆแกะนะ ไม่ให้ฉีก ใช้คัตเตอร์ได้ไหมได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่นะครับ ได้อยู่ เอานี้มาติดตรงนี้ ติดไว้ก่อน สักครู่นะครับเปิดประตูหน่อยเร็วเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับ สายเข้าสายเข้านี่มาละลูกมาจากโรงเรียนครับ เราจะซีลมาแบบนี้ครับลุ้นเลขสวยไหมน้อได้ลุ้นเลขสวยไหมน้อสวยมากเงินยาแดงหน้ากากทองคำอู้ซีดเลยลงยาสดมากนะครับ <coughs> เห็นเลขแล้วแป๊บๆอู้ว้าวว้าวว้าวเลขสวยเลขสวยเลข22นะครับสร้าง29เหรียญเลข22สวยมากเพื่อนๆสวยมากสวยมากนะครับหลวงปู่จื่อเหนือดวงนะครับ เงินหน้ากากทองคำลงยาแดงครับ1ใน29เหรียญเอง หน้ากากทองคำนะครับเหนือดวงหลวงปู่จื่อเลข22เลขตอกโค้ดตอกแล้วก็โค้ดจื่อสวยมากสวยมากสวยมากดูกันดูกัน นะครับ ข้างหลัง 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 เอ้ย นี่นะครับ สุดๆ ข้างหลังก็จะเป็นยันหลวงปู่จื่อ มีตัวหนังสือฉลองอายุวัฒนะมงคล 81 ปี วัดเขาตะเงาะนะครับ ชัยภูมิ ฉลองอายุวัฒนมงคล 81 นี่มีสองข้างนะ สองข้างให้มัน balance เนาะ แล้วก็ปี 67 หลวงปู่จื่อพันธมุตโต เอ๊ะเหมือนตรงนี้เป็น ตรงนี้เดี๋ยวดูก่อนว่าเป็นโค้ดตอกหรือว่าเป็นเลข เป็นโค้ดนะ โค้ดเลข1นะ เป็นโค้ดเลข1นะตรงเนี้ยนะครับ ตรงห่วงเนี่ย โค้ดเลข1เงินยาแดงหน้าทองคำครับ รายการนี้นะ รายการนี้นะครับ ก็ผมรีวิวนี่จะมีพี่ๆเข้ามาเพื่อนๆเข้ามาถามว่าราคาเท่าไหร่นะครับ รายการนี้สร้าง 29 เหรียญ ราคาจอง 5,999 ก็คือ 6,000 ทอนบาทนึงแหละนะครับ ผมซื้อใบจองมา เพราะว่าจองไม่ทันนะครับ ซื้อใบจองมาชอบ เป็นรุ่นหนึ่งด้วย นี่นะครับ สวยมาก ถ้าชอบรีวิวแบบนี้นะ ถ้าชอบรีวิวแบบนี้ กดติดตามไว้ครับ แล้วก็กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยครับ คลิปนี้พอแค่นี้ก่อนครับ ก็เหนือดวงหลวงปู่จือร้อนแรงสุดๆ ปี 67 นะครับ เงินหน้ากากทองคำลงยาแดง 1ใน 29 เหรียญเลขสวย 22 สวัสดีครับ